สวัสดีครับ วันนี้มีทาวน์โฮมมือสอง โซนจังหวัดสมุทรปราการมาฝากนะครับ โครงการชื่อโครงการพฤกษาบางปูตำหรุโครงการ 2 นะครับ ตั้งอยู่ตำบลบางปูใหม่ อำเภอเมืองสมุทรปราการ จังหวัดสมุทรปราการนะครับ ทางเราตั้งราคาขายไว้ที่ 1.96 ล้านบาทนะครับ เนื้อที่อยู่ที่ 17.1 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 107 ตารางเมตร 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 จอดรถนะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ สามารถดูรายละเอียดที่ใต้คลิปได้นะครับ มีทั้งเบอร์โทรติดต่อและ ID Line นะครับผม ยังไงวันนี้นาวิน Property ขอลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ